สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะฮะ หลังจากที่เราไป Game Center ที่เซ็นทรัลมานะฮะ เราทำการแลกกล่องกาชาอ่า จากเกมต่างๆนะครับผม ซึ่งมีเกมถังซานสี่กล่อง เกนชินหนึ่งกล่อง แล้วก็ rov หนึ่งกล่องนะครับผม โดยแฟนผมจะเป็นคนเปิดนะฮะ อ่ะเริ่มที่กล่องแรกเลยครับผม
ค่ะของแรกก็เป็น rov นะ
มาดูแล้วผมได้ตัวอะไรนะฮะ ก็จริงๆว่าจะเลือกเกนชินมาเพิ่มครับผม แต่พอดีมันวุ่นวายนะคนมันเยอะเลยเลือกผิดพลาดกลายเป็นถังซานสี่อันเลยนะฮะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้จักถังซานนะฮะ
มันใช่เกม rov จริงเหรอ
มามาดูหน้าตามันเหมือนจริงไหม
อาจจะไม่ใช่ rov นะ
ใช่ไหม มันใช่ไหม
คือตัวอะไรอ่ะไม่รู้จักเลย
คือถูกลิขสิทธิ์ไหมไม่รู้นะครับผม อ่า ต้องดูไม่ถูกก็ไปคุยกับ Game Center นะฮะ
ดีแล้วที่เอามาอันเดียว น่าจะไม่ใช่ rov
ใช่เหรอ มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าตัวอะไร หน้าตาคล้ายๆอารัม
นะเอามาจ่อยใกล้กล้องดูสิหน้าเหมือนใคร
คล้ายๆอารัมแต่ว่าไม่ใช่
อืมกล้องก็โฟกัสได้แบบแจ๋วมากนะครับผม โอเคครับผมตัวแรกจบไปฮะ เป็นน้องผู้หญิงหัวฟ้านะ อ่าไอแมวนี่ก็กวนจัดนะครับผม โอเคผมกล่องที่สองเป็นของ Genshin Impact นะฮะ ก็หวังว่าน่าจะตัวละครน่าจะดูเหมือนจริงอยู่นะ เพราะว่าเราดูจากตัวแรกแล้วเนี่ย อ่า ตัวละครค่อนข้างดีนะครับผม
โอ้ ตัวแรก
ใครมาเอ้า เอมเบอร์ครับผม เอ้ย ถือว่าสวยนะ ดีกว่าตัวที่ผมเคยซื้อมาอีกหน้าละลาย ตูดละลายหมดเลยนะ อันนี้คือแบบค่อนข้างแบบเหมือนจริงนะฮะ
เออ
ไหนแกะมาดูดิ
แกะมาเหรอ
แกะมาดูดู สวยไหม
นี่หัวหนักมาก
มันหนักมาก
โอ้ยหัวหนัก
เคยมี ผมก็เคยมีตัวที่มันล้มไม่ง่ายผมมันหนักเกินแล้วมันฐานไม่ balance นะฮะ โอเคครับผมก็เอมเบอร์ก็ถือว่าโอเคฮะ อ่า ถือว่าสีโอเคไม่หลุดไม่ลอกนะฮะ ถึงหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยเหมือนมากครับผม
อ๋อมันเป็นเซตถังซาน
โอเคผมสี่กล่องท้ายเป็นเกม อ่า เป็นเกมถังซานนะครับผม เป็น อ่า เกมที่มีทั้งอนิเมะแล้วก็เกมในตัวเลยนะฮะ ใครสนใจก็ไปไล่ดูได้นะครับผม
โอ
นี่ผมดูมาดูตัว้แรกได้ตัวอะไรนะฮะ
หัวขาด
เอา เดี๋ยวนะ
ไม่มันมีมันต่อได้
อ๋อ ไข่ไว้เหลืองๆเนี่ย ลูกพี่ใต้ครับผม
เหรอ
ตัวแรกน่าจะเป็นใต้มู่ไปนะฮะ แน่นอนเลยหัวเหลืองเงี้ยผม
หัวแบบเหลืองทองเลย
ไหนประกอบดูซิเป็นยังไง เฮ้ยทำไมมันมีไอ้ตัวดำๆมาด้วยอ่ะ
เหมือนแบบเป็นฐาน ให้มันแบบ เกาะ เอ้ยสวยอยู่นะ
ไหนเอามาให้กล้องใกล้ๆดูซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอประกอบ
อ๋อ ไอ้ข้างหลังนี่คือเป็นตัวแบบ อ๋อ กันหงายหลังเหรอ
เออดีกว่าแอมเบอร์
อ๋อ เอ้ย ใช้ได้อยู่นะฮะ ไม่แย่นะ ลูกพี่ใต้
อืม
ก็ประมาณแบบจิบิอะนะ มันก็ไม่คงจะไม่เหมือนมากหรอกคนโตๆนะฮะ
ใช่
แต่จะพังเพราะไอ้แมวนี่แหละครับผม
อ่ะแอมเบอร์ไปไหนล่ะ กัด
ไปครับผมตัวต่อไปฮะของต่อไป นี่ตอนนี้ก็ได้หน้านะฮะ วางไม่อยู่แล้วแมวมันกวน มาถึงถังซานกล่องที่สองนะฮะ ดูได้ตัวซ้ำไหม
อุ้ย
อุ้ย จูจูชิงเหรอ
คุณหนูชิง
โอ้ยได้ได้ได้ภรรยาเข้ามาด้วยครับผม คู่กันเลย สองพยัคฆ์นะฮะ
ดีนะไม่สาคือหัวมันไม่สามารถแบบ
ตุ๊กตาหัวด็อกแดก
ใช่มันต้องมาประกอบอุ้ยชุดสวยด้วยนะ ชุดดำล้วนเป็นชุดตอนแข่ง แต่ไม่ได้ทาสีสีม่วงมา
จูจูชิงครับผมตัวที่สอง คือขอแค่ไม่ได้ตัวซ้ำอ่ะเราก็โอเคละ เรากลัวมากว่าได้ตัวซ้ำนะฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวตั้งฐานตั้งมันก่อนนะ <laughs> กันไงหลังนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆสิ
น่ารักสวยเลย
ถือว่า เออน่ารักนะครับผม แบบเป็นแบบปลาตัวจิบินะฮะ คือสีตรงสีค่อนข้างดีเลย
แต่หน้าน้องดุไปหน่อยนะ
<laughs> เออหน้ามันวาวเลยนะ <laughs> โอเคฮะสำหรับถังซานกล่องที่สองก็จบไปครับผมกล่องที่สามฮะคราวนี้ มาดูจะเป็นตัวอะไรนะครับผมแต่ได้เสียวอู่จังเลยนะ <laughs> ไม่ได้ครับเปล่า
เดี๋ยวอู่น่าจะแล
เสียวอู่กับนิ่งหลงนะฮะ ได้มาดีเลย
อ๋อ
เอ้า
ได้
ได้ถังซานนะผม ได้พระเอกมา
อุ้ยมีวงแหวนด้วยเป็นตอนตอนที่
ระดับสามสิบ
ทำไมมันเหลือง
ก็ระดับร้อยไงระดับร้อยเหลือง
<laughs> อ๋อเพราะว่า
พันก็ม่วง โอเค ตอนนี้อ้าวตอนนี้ไม่มีฐานใช่ไหม เอามี
โอ้ยโอ้ยโทษโทษน้องจู
กิ่งมาแล้วครับผม ไม่มีโต๊ะรีวิวดีกว่านี้นะครับผม มีโต๊ะกินข้าวนะฮะ อันนี้คือแบบธีมสวยสุดแล้ว เท่าที่จะหาได้ อ่าครับผม เรียงแล้วฮะ
อ๋อคือมันล้มด้วยตัวนี้มันไม่ดี
อ๋อ อ่ะ
อ่า
ประมาณนี้ผมถังซานนะ ส่วน Genshin Impact กับ อาร์ โอ วี ล้มไปแล้วนะผม อ่ะ ถังซานกล่องสุดท้ายครับผม มาดูว่าได้ตัวอะไร ขอแค่ได้ตัวซ้ำนะ อย่าซ้ำก็พอ ขอตัวเป็นตัวผู้หญิง
แต่ยังไม่ซ้ำเลยนะถือว่าโอเคนะ
เปิดมาซ้ำไหมครับนี้ เอ้า มาหงจิ้นครับผม
ใครอ่ะ อ๋อ
อ้วนไฟมาฮะ โอ้ยคุ้มเลยอ่ะ ไม่ได้ตัวซ้ำสักตัวเลย
ไม่ซ้ำเลย
แจ๋วเลยนะฮะ
แต่ไม่ได้ ไม่ได้เสี่ยวอู
เออ ไม่ได้ผู้หญิงเพิ่มเลยอ่ะ โอ้หมาหงจิ้นมันอ้วนไหมร่างเนี้ย ดูผอมละ
อ้วน
อ้วนอยู่เหรอ
ใช่
<laughs> หัวโตมาเลย
แต่มัน <laughs> เดี๋ยวมันทำน่ารักนะ
เป็นแนวจิบิอ่ะ
ใช่
ถือว่าคุ้มกับการที่เราไปลงกาชากับตู้เกมเซ็นเตอร์มานะครับผม
อ่า
แน่ไหนมาให้กล้องดูซิหมาของจิ้น โอเคครับผมถือว่าใช้ได้ฮะสำหรับอ่ากาชาในเกมเซ็นเตอร์นะ ไม่แย่ อ่าโอเคครับผมก็ครบทุกตัวแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ การเปิดกาชาทั้งหมดหกตัวครับผมถือว่าแจ๋วเลย อ่าตัวละครโมเดลก็ไม่ได้แย่ครับผมน่ารักดีเหมาะแล้วก็สมควรกับการแก่การแลกรางวัลฮะ ไม่แย่จนเกินไปแล้วก็ไม่ดีเกินไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเป็น vlog แรกของเรานะฮะหวังว่าจะมี อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม